ได้ได้ท่านพูดออกมาเนี่ยแต่ว่ามีเด็กเก็บครับ
อ๋อ
เก็บ แล้วเอาไปเป็นตำรา วิเคราะห์โรค
ครับ
นะแต่ว่าพอไปถึงเนี่ยตำราพ่อหมอบุญชูไม่สามารถจะเอาออกสู่สาธารณะได้
อืมครับผม
วุ่นวายนะทีนี้
ครับ
นี่คือ เป็นลิขสิทธิ์ทางภูมิปัญญา
ภูมิปัญญา
แล้ว
สายปัญญา
ลิขสิทธิ์พวกนี้เนี่ย ก็เหยียบหลังคนทำนาบนหลังคน
ครับผม
ก็ไม่เห็นด้วยครับมหาลัยต่างๆเริ่มทำ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ไม่รู้ผมจ้วงไปหลายหลายมหาลัยแล้วอาจจะค่อยๆคลายออกมานะครับ
ครับ ครับ
ค่อยๆคลายออกมาซึ่งมันเป็นคุณประโยชน์ทำไม ทำไมอย่างอย่างพ่อครูบุญธรรมอยู่ข้างล่างเนี่ยท่านท่านท่านไปไปคุยทีเนี่ยเด็กเขาก็จด
ครับ
พอจดปุ๊บเป็นลิขสิทธิ์ของมหาลัย
ครับ
อันนี้มันเป็นใครอะครับ
อืม
นะททีนี้เขาบอกว่าเขาเขาทำไมต้องทำอย่างนั้นอ่ะ เราก็ต้องถามกลับไปใช่ไหมล่ะสิ่งสิ่งนี้มันมันจะพัฒนาไม่ได้
ครับผม
มันจะไม่สามารถจะต่อยอดขึ้นไปได้ซึ่ง คนที่เขียนกฎระเบียบกฎอะไรต่างๆอ่ะไม่ว่าทางกระทรวงศึกษาธิการก็ดีทางสถาบันหลายๆสถาบันก็ดีแล้ว เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่เขียน
ครับครับ
คนที่ออกกฎออกมา มันไม่รู้เรื่องหาอะไรเลย
อื
อ่ะก็เหมือนนางงามเนี่ยเห็นพูดโดนใจไหมครับ
ม ครับครับ ใช่ใช่
เด็ก เรียนถ้าระบบการศึกษาเรียนดีอ่ะทำไมต้องไปเรียนพิเศษ
อืมอืมอืม
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ถ้าระบบการศึกษามันดีจริงนะมันไม่เด็กพูดโดนใจมากผมโอ้โหผมบอกว่า อย่างเงี้ยมันถึงจะกลายเป็นว่ามันต้องพัฒนาให้คนรุ่นใหม่ คนที่ตั้งใจทำจริงๆออกมาพัฒนา
ครับ ครับ
เหมือนกันครับการแพทย์แผนไทยหรือการแพทย์หมอพื้นบ้านอะไรต่างๆใน ในความคิดของผมเนี่ยที่ที่อาจารย์ถามผมมาเนี่ยครูรุเนี่ยมันไม่มีเลยครับความศรัทธา
ครับผม อ๋อ
คือตอนมันก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหไอ้ห่าตายห่าแล้ว
ครับ
ระดับผู้หลักผู้ใหญ่ ระดับอธิบดีอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ย
ครับผม
มันทำให้ในระบบการศึกษาของไทยกำลังเสื่อมถอยลง
อืม
แล้วสิ่งที่
ครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยท่าน ท่านให้มาด้วยใจเนี่ย โดยเอาของท่านไปทำลิขสิทธิ์โดยไม่ให้ท่าน ออกมาเผยแพร่เลยเนี่ยผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่กำลังเรากำลังจะก้าว
ครับ ครับผม
ไม่พ้น เรื่องของวงจรอุบาท เนาะวงจรอุบาท
อืม ครับ
มีมีมีไม่กี่อย่างนะครับ มันมีไม่กี่อย่างเลยวงจรอุบาทในประเทศไทยมันเป็นวงจรอุบาทที่ลึกมาก
ครับ
แล้วไม่สามารถจะ ถ้าใครเข้าไปแก้ไขตรงนี้ได้เนี่ยหรือว่าพวกเรารวมตัวกันเอาเอาสักเอาสักเรื่องหรือทำโครงงานวิจัยงานนี้ผมต้องฝากให้ทางอาจารย์สมบัติแล้วก็ท่าน ปรัชญาด้วยนะครับว่า ควรจะให้มีเวทีประเด็นที่หนึ่งเนาะ
ครับ
เวทีประเด็นที่หนึ่ง จะสามารถ ช่วยเหลือพี่น้อง อย่างผมถามวันนั้นน่ะ ชาติพันธุ์ชนเผ่าที่เป็นหมอ โดยไม่มีสัญชาติไทย บอกว่าไม่ได้
อืม
ไม่สามารถจะออกใบให้ได้
อืม
นะอาจารย์ฟังนะฟังดีๆนะครับพวกเราฟังนะ
ครับ
นี่เป็นเป็นเป็นประโยชน์กับพวกเรานะ แต่ คนไทยที่ไม่สบายไปรักษากับหมอพื้นบ้านที่ ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเขาสามารถรักษาได้คุณเอาสิทธิ์อะไรไป
อืมครับ
แล้วทำไมไม่ให้เขาอ่ะเพราะอะไรอ่ะ ในเมื่อเขาช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือประเทศชาติ
ครับ
ช่วยเหลือพี่น้องชาติพันธุ์ที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนที่ไม่ทำไม่สามารถจะมาโรงพยาบาลได้
ครับ
เราต้องถามว่าทำไมอ่ะ นะครับอันนี้คือประเด็นนะนี่คือที่ผมผมผมอยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยช่วยช่วยเหลืออ่าไม่ได้ว่าผมอยากให้พี่น้องชนเผ่ามาให้เป็นเป็นหมอพื้นบ้านหมดไม่ใช่ เขาอยู่ของเขาอย่างนั้นอยู่แล้ว เราอย่างกรณีอีกกรณีหนึ่ง อย่างเนี้ย มาประชุมไม่ได้ ผู้คนไปเต็มบ้านเต็มเมืองให้องค์ความรู้เขา ทั่วประเทศไทย แต่ใบสักใบหนึ่งใบขอบคุณจากทาง
อืม
รัฐบาลเนี่ยหรือทางสถาบันใดก็ได้ขึ้นไปมอบให้บนบ้านเนี่ยไม่มีเลยในประเทศไทยนี้
ครับผม ครับผม อืม
นี่นี่คือนวัตกรรมใหม่
ครับผม
นะครับนี่นวัตกรรมใหม่ควรจะพัฒนาทั้งสองด้านนะอาจารย์ใช่ไหมต้องต้องสองด้านคือถ้าเราถ้าเราเป็นหมอเนี่ยเรา
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เออดีใจว่าอย่างเงี้ยครับเออผมดีใจนะถ้าถ้าทำอย่างนี้ได้
ครับ
เราไม่ต้องไปเอากฎเกณฑ์ผมผมถืออย่างหนึ่ง
ครับผม
อะไรก็ตามใน มหาสากลโลกนี้
ครับ
อะไรก็ตามนะครับไม่ว่าแผ่นดินไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าเราไปทำข้อจำกัดหรือว่าไปจัดการมัน มันจะเกิดปัญหาทันที
อืมมันเป็นกลไกทางธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่มันเป็นกลไกทางธรรมชาติโดยโดยผู้ใหญ่ ไม่รู้เรื่องนี้แล้วเสือกมาทำมันก็เลยกลายเป็นคนตาบอดจูงคนตาดีไงครับ
อืม <laughs>
<laughs> ทุกวันเนี่ยนะอ่าอันนี้ครูบาอาจารย์ผมถามเลยทุกคนเป็นอย่างนี้เลยโอ้โหมึงต้องเป็นอย่างนี้มึงต้องเป็นอย่างนี้เป็นอะไรอ่ะ
ครับ
เป็นแล้วเกิดประโยชน์ไหมคุณทำไปแล้วเนี่ยหมอพื้นบ้านโดนกระทบหรือเปล่าไม่ว่าโครงการอะไรก็ตามถ้าเราไม่ ไม่ปล่อยไปตามธรรมชาติ ควรจะให้อยู่ในกฎระเบียบของธรรมชาติไม่ใช่ว่าคุณต้องโอ้โหไอ้ห่าไม่ต้องเป็นหมอเถื่อนนะไอ้ห่ามึงเป็นหมอดีมึงไม่ใช่หมอเถื่อนแล้วมึงรักษาคนหายไหมวะผมนี่เต็มเต็มครับตาหลอก
ครับ อ๋อ
หมอประเดิมนี่
ครับ
โอ้สุมานะครับอูกำยำหังไห้ คิงยาอีนี้หายคิงยาหีควายหอกวะอีหวะ
อ๋อ
นะ พูดอย่างนี้เลยนะคือผมนี่ผมมาจาก คนอยู่ตามตะเข็บชายแดนแล้วผมเป็นคนบ้านนอกแล้วผมผมมีความตั้งใจจริงที่อยากจะทำอะไรอย่างการแพทย์แผนไทยนี่
ครับ
ผมมอง คนแพทย์แผนไทยเองต้องฟังนะ คุณเอาใครเข้าไปบริหารโดยไม่ได้เรียนรู้เรื่องการแพทย์แผนไทย วงจรนั้นอุบาท
ครับผม
ผมท้าเลยทุกเรื่อง
ครับ
จริงๆครับอาจารย์เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าใจ
ถูกต้องครับ
เออเขาไม่เข้าใจเราหรอกเพราะผู้สวดคาถาไอ้ห่ามึงไม่ใช่แล้วนี่ไม่ไม่ใช่ทีนี้กลุ่มใดก็ตามทุกวันนี้มันอุบาทยิ่งกว่านี้อีกนะครับ
อืม ครับ
คนสอนให้คนเป็นครูแต่ไม่ใช่ครูสอน
อืม
เป็นนักวิชาการสอนมันจะรู้รู้หาอะไรผมถามดิ มันไม่รู้เรื่องวิชาการควรจะปฏิบัติได้
ครับ
ไม่ใช่วิชาการแล้วลอย ผมเขียนก็เป็นวิชาการ
ครับ
ลองมาปฏิบัติดีครับคุณถ้าคุณเป็นนักวิชาการที่เจ๋งจริงเนี่ยนี่มันต้องต้องพัฒนาหมอพื้นบ้านนะที่ผมผมผมพูดทั้งหมดเนี่ยคือ
ครับผม ใช่
มันเป็นกระบวนการที่เราจะต้องพัฒนาการแพทย์พื้นบ้านไทย
ถูกต้องครับ
และการแพทย์แผนไทย
ครับ
แห่งประเทศไทย
ครับผม
ควรจะเอาเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ อย่างเขาบอกตัวสิทธิ์อยู่ดีมึงไปปิดเขาปิดทำไมอ่ะ
อืม
ต้องเป็นสถาบันสถาบันแล้วได้อะไรอ่ะ
ครับ
ถ้าสถาบันจริงๆต้องเรียนพิเศษไหมอ่ะอ่ามันเด็กมันพูดอ่ะ ในสถาบันไม่เจ๋งจริงนี่ต้องให้เด็กไปเรียนพิเศษอีกแสดงว่าการศึกษาไทยห่วยแตกผมพูดงี้เลยนะ
อ๋อ ครับผม
เออเรื่องเรื่องนี้เรื่องจริงควรจะพัฒนานี่ฝากเลยผู้จัดทั้งหมดเลยต้อง
ก็ ครับ ครับผม
ทำให้บุคคลทั้งหลายที่เป็นหมอ หรือกำลังจะเป็นหมอ
ครับ
และต่ออนาคตจะเป็นแพทย์ไปข้างหน้าเนี่ย
ครับผม
ควร สาธารณสุขต้องมาฟัง นะครับอย่าไปทิ้งเขา เนาะ
ครับ
สสจอะไรต่างๆพวกเรานี่แหละเอามานั่งสุมหัวกันคิด วิธีแก้ไขที่ผมพูดทั้งหมดเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ให้กับทั้งพี่น้องที่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนพี่น้องชาติพันธุ์ทั้งหลายที่ถูกรังแกต่างๆหมอพื้นบ้านที่เป็นหมอพื้นบ้านด้วยใจอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ควรจะไปตอแยกับเขา
อืม
นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนี่เพราะว่า
ครับ
อะไรไม่รู้อาจารย์ไปจับเขาอะเพราะเขารักษาคนอยู่ดีๆแม่งเขามีกัญชาต้นมึงก็จับเขาบ้าเหรอ
<laughs> ครับผม
เอออันนี้มันเป็นสิ่งที่เราควรจะเอามาพัฒนา
ใช่ครับ
มันเป็นข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยแล้วผมก็เลยอยากให้อยากให้ทาง
ใช่ครับ
ทางพวกเราทุกคนเนี่ยได้เข้าใจด้วยว่าสิ่งที่หมอประเดิมพูดเนี่ย
ครับผม
มันเป็นเรื่องจริงปัจจุบันทั้งหมดไม่ไม่มีเรื่องอื่นเลยผมผมผมด้วยความตั้งใจ
ครับ ครับผม ครับ
อยู่ดีๆวันดีอาจารย์แห่ไปหาผมเป็นห้าเป็นหกเจ็ดนายแปดเก้านายอย่างเงี้ยว่าผมปลูกกัญชาไหม
ครับผม อ๋อ
เอางานเข้าไหมล่ะถ้าเป็นคนอื่นล่ะถ้าเราไม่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 มีหลักนะพ่อเราตายนะครับคือมันจับมั่วหมด
ครับผม ครับ ครับผม
บังเอิญบังเอิญผมเป็นหมอดีเด่น ผู้ที่ใช้กัญชาทางการแพทย์นะครับ
อ๋อ
อ่าผมผมได้รับรางวัลนะครับ
ครับ ครับผม
รับรางวัลของของเรานะครับ
ตบมือเลยครับตบมือเลยครับตบมือให้คุณหมอเลยครับ
อันนี้ก็ ก็คือก็คือสิ่งที่สังคมตอบตอบรับเรามานะครับซึ่งผมผมเองเป็นเป็นเป็นนักต่อสู้เนาะผมเป็นนักต่อสู้ตั้งแต่ผมเริ่มเข้ามาในวงการต่างๆเนี่ยผมรันเรื่องงานวิจัยอย่างเดียวผมจะทำงานวิจัยเยอะมากนะครับสำหรับตัวผมแล้วก็
ดูครับ ครับผม ครับ ดีครับ
สิ่งที่ผม ผมอยากเห็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ที่ท่านกำลังกำลังตกที่นั่งลำบาก
ครับผม
อยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือ ไม่รู้นะมันมีสองสองประเด็นเองก็คือหมอดีกับหมอไม่ดีอ่ะมันมีสองอย่างเองเนาะ
ครับ ครับ
ถ้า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 หมอดีเนี่ยถ้าเราทำตัวกลืนกับสังคมได้และช่วยเหลือสังคมได้จริงๆเนี่ย รอดจากภัยพิบัตินี้ทั้งหมดมันจะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าหมอไหนยังมีใจอคติคิดไม่ดีทำร้ายผู้อื่นบ้างทำยาก็มึงก็ไปคั่วให้กันกินอย่างนั้นนะผมบอกว่า
ครับผม ครับ ครับ
มันไม่เจริญหรอกครับมันเป็นปัญหาของทางสังคมจริงๆแล้วก็ควรจะสอดส่องดูแลช่วยกัน
ครับ ครับผม
ปรามกันถ้าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก็ญาติ
ครับ
ปรามปรามกันอย่างกรณี หลายหลายสิ่งหลายๆอย่างที่ผมที่ผมเล่าไปเนี่ยให้ให้พวกเราได้ฟังเนี่ยมันคือมันจะเกิดการมันมันมันจะเป็นเขาเรียกมันจะเป็นสุ่มลงมา
ครับ
มันจะเป็นสุ่มลงมา
ครับผม
เหมือนกับกฎระเบียบครับอาจารย์
ถูกต้อง
อ่าอีกข้อเดียว
ครับผม
การแพทย์แผนไทย ทั้งระบบ ไม่ควรจะเขียนกฎหมายขังตัวเอง
ครับ
ครับเนาะผมก็ไม่เห็นนะคนไหนในโลกเนี้ย ประเทศไหนในโลกนี้นะ นะพระพุทธเจ้าจริงๆนะครับก็คือเขียนกฎหมายแล้วขังตัวเองผมเพิ่งเห็นในประเทศไทยนะครับอันนี้ขอฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบขอบคุณครับตบมือให้ท่านครูอาจารย์เลยนะครับครับก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวเลยนะครับเนาะก่อนที่เราจะเข้าสู่ระบบของการพัฒนาการให้เป็นนวัตกรรมหรือปรับให้มันเป็น ทันกับยุคการสมัยนะครับในศัพท์ภาษาเนาะมันก็ต้องมามีเรื่องราวอย่างนี้ครับจากที่ครูหมอเรือท่านถ่ายทอดมานะครับผมมีอีกหนึ่งข้อเดี๋ยวจะถามครูพ่อหมอบุญชูนะครับต่อจากนั้นไปเราก็จะเป็นการถามตอบและก็เดินเข้าสู่เส้นทางว่าเส้นทางแท้จริงเนี่ยเราจะไปแบบไหนนะครับผมจะถาม พ่อครูหมอบุญชูว่าจากตำรับตำราที่มีเรื่องราวสามร้อยปีบ้าง เจ็ดร้อยปีบ้างที่เราเคยรู้ศึกษากันมาอย่างปั๊บที่พ่อหมอมาอย่างนี้เนาะ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมด มันก็มีที่ไปที่มาชัดเจนตามจารีตประเพณีของชนเผ่าและแต่ละชาติพันธุ์อยู่แล้วใช่ไหมครับ นี้ผมถามว่าเวลาเราไปทำวิจัยในมหาวิทยาลัยเนี่ยผมอยากถามความคิดของ พ่อครูว่า มันมีความเหมือนและความแตกต่างกันแบบไหนทำไมต้องทำด้วยครับ เชิญครับ
ครับ ผมขอ เอาคำพูดของ
ครับ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพูด
สาธุสาธุครับ
เอเสวะมัคโค นัตถัญโย ทัศนัสสวิสุทธิยา ทางมีองค์แปด เป็นประเสริฐสุดแห่งทางทั้งหลาย ทางนั้นแหละไม่มีทางอื่นทางมีองค์แปดมีอะไรบ้างครับหนึ่ง สัมมาทิฏฐิใช่ไหมฮะ
ครับ
ทางเห็นชอบปัญญาชอบการงานชอบอาชีพที่ชอบอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จำไม่ได้หมดนะแปด
ครับผมครับ
เนี่ยฮะถ้าหากว่าเราเอาว่ามีองค์แปดเนี่ย
ครับผม
พระธรรมของพุทธเจ้ามาใช้นะมันจะเป็นสายกลาง
ครับ
นะครับ ว่าเราจะต้องทำอย่างนี้ตามโดยพระพุทธเจ้าอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นและการที่จะเอาองค์ความรู้โบราณต่างๆนะครับมาให้ลงพยาบาลหรือว่าทางสายการแพทย์แผนปัจจุบันหรือทางที่อื่นๆที่เขาวิจัยกันนะครับใช่ไหม
ครับผมครับ
มันก็รู้สึกจะเป็นการยากหนึ่ง ครับ
ครับ
เราต้องมีการเรียนรู้แบบขั้นพื้นฐานมาก่อนยกตัวอย่างง่ายๆว่า
ครับ
เด็กสมัยนี้รู้จักหญ้าปากควายไหม
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเลยครับหญ้าปากควายไม่มีใครรู้จัก
ครับ ไม่รู้จักครับเดินเหยียบยังไม่รู้เลยครับพ่อครู
และสองสมัยผมเป็นเด็กนี่นะครับ เขาเรียกว่าไข้มาลาเรียระบาดครับ
ครับ
ทางบ้านผมเนี่ยครับ เขากินบอระเพ็ด
ครับ
หั่นหั่นบอระเพ็ดต้มกินน้ำโขงมากหายครับ แต่ปัจจุบันนี้พูดให้เขาฟังเขาไม่ยอมรับฟัง
อ๋อ
ปวดหัวตัวร้อนเขาก็กินพารา แล้วอีกประเด็นหนึ่ง
ครับผม ครับ
โรคในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ
ครับผม
มันเป็น
ครับ
มันเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับมันเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับและโรคในยุคนี้สมัยนี้โรคนะครับในยุคนี้สมัยนี้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่างหนึ่งยกตัวอย่างง่ายๆผู้หญิงผู้หญิงทั้งหลายคนยุคเก่ากับยุคใหม่คำว่าลมพิษเดือน ยุคใหม่ไม่มีใครรู้จัก คำว่าลมอะไรคุดเนี่ยครับคนยุคใหม่ผมรู้จัก ปวดหัวตัวร้อนก็กินพาราจบ
ครับ อ๋อ
อันนี้เป็นต้นฉะนั้น
ครับ
เราก็ต้องวางพื้นฐานสมมติว่าอย่างที่ว่าเมื่อกี้เป็นหลักสูตรนะนะเราจะต้องสอนตั้งแต่ประถมขึ้นไปว่า
ครับผม
แก้ไข้ต้องใช้บอระเพ็ดเวลา ปวดหัวตัวร้อนตัวร้อนตัวร้อนนี่ต้องใช้ยาปากควายผสมข้าวเจ้า พอกศีรษะอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ ครับผม
ต้องเอาตั้งแต่ขั้นพื้นฐานมา
ครับผม
คนจะได้มีความรู้แต่ปัจจุบันนี้สังคมปัจจุบันนี้ ตัดทิ้งคำว่าโบราณ ทิ้งหมดแล้วเราพวกเราทั้งหลายจะมาฟื้นให้มามาเนี่ยมันก็ยากครับ
ครับ ครับ อ๋อ
ยิ่งจะไปทำงานวิจัยอย่างเงี้ยครับ
ครับผมครับผม
มันไปกันไม่ได้เลยครับถึงมันถึงไหมว่าผมจะเอาความพูดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพูดเขาก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเลย
ครับ ครับผม ครับ
นี้เป็นต้นครับ
ครับผม
เป็นการแต่ก็ต้องค่อยๆค่อยๆทำ
ครับ ใช่ครับ
ค่อยๆไปเรียกว่าอะไรอ่ะมิจฉาอาชีวะ
ครับผม
ชีวิตในทางที่ที่ถูกที่ควรก็ใช้ได้ครับ
ครับครับพ่อครูครับ
แล้วก็นอกจากนั้นการที่รักษา โรคต่างๆนั้น มันมาด้วยกันหลายอย่างหนึ่งปวดข้อปวดเข่ากินเกิดจากอาหารใช่ไหม
ครับผม
อาหารการกินเด็กๆกินมาม่าเด็กๆกินไอติม
ครับ
ผมเห็นสาวรุ่นๆเนี่ยครับวันหนึ่งกินกาแฟทั้งสามสี่แก้วนะแล้วเอาไปนานอายุห้าสิบสี่สิบเป็นเบาหวานซะแล้วนี่เป็นต้นครับเราจะแก้ไขได้ไหมไม่ให้เขาขายไอติมเป็นไปไม่ได้
อ๋อครับผม อ๋อร่างกายมีปัญหาแล้ว ครับผม
เขาจะแก้ไขได้ไหมไม่ให้เขากินกาแฟเป็นไปไม่ได้ครับตื่นมาก็ขายกาแฟแล้ว
ครับ ครับผม ครับพ่อครูครับ
ตอนเที่ยงเอาอีกตอนบ่ายเอาอีกวันหนึ่งกาแฟสามแก้วอายุห้าสิบเดินกระดกกระเดะเป็นอะไรยายหมอบอกว่าเป็นเบาหวาน
ครับ
เป็นของเนี่ยโรคมันติดซ้ำปวดข้อปวดเข่านี่มันมันเกิดจาก
ครับ
เหตุปัจจุบันก็มีส่วนครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณเนาะทางพ่อครูเป็นอย่างมากครับสรุปแล้วหลังจากที่เราคุยกันมานะครับผมก็มามองทิศทางแนวทางแล้วว่าสิ่งที่เราจะจะพัฒนาการให้เป็นนวัตกรรมมาสู่สากลได้คือมีการประยุกต์ร่วมกันเป็นการบูรณาการร่วมทุกแขนงสาขาศาสตร์ ทีนี้เราก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ ประเพณี ประเพณีให้มากกว่าข้อเขียนในยุคใหม่สมัยใหม่ เนาะเอาประเพณีเราขึ้นมาเป็นที่ตั้งเอามาเสริมแทรก ในระหว่างหมู่คณะของ หมอพื้นบ้านเราหรือแพทย์ทางเลือกแบบบูรณาการนะครับผมคิดว่าน่าจะมีการ ในอนาคตนะจัดกลุ่มเสวนา ผู้นำตัวแทนกลุ่มต่างๆเพื่อจัดให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน นะครับและเดินแบบเดียวกันเอาปัญหาที่เกิดขึ้นมาแก้ปัญหาด้วยระบบกลุ่ม น่าจะโอเคกว่า เนาะเพื่อเดินเข้าสู่ก้าวที่เราต้องการและสร้างมาตรฐานว่าคำว่าเราเดินเข้าสู่ยุคสมัยการตามการยุคสมัยปัจจุบันหรือเดินเข้าสู่ยุคของสากลเนี่ย จากงานส่วนหนึ่งอย่างงานวิสาที่ผมทำอยู่ผมก็ทำเกี่ยวกับงานวิสางานวิจัยแต่ว่ามันเป็นส่วนของศูนย์ไพรที่ผมทำอยู่ซึ่งผมทำก็ทำเป็นลักษณะของ นานาชาติมีอยู่หลายชาติครับที่ร่วมกันทำนะครับก็แบบคล้ายๆชาติพันธุ์เหมือนที่ทางครูพ่อหมอเริ่มรู้แหละผมจะทำแบบนี้นะครับดังนั้นแล้วมิตินี้นะครับเวทีนี้เนี่ยเท่าที่ผมฟังจากครูทั้งสามท่านแล้วผมว่าเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างมากอย่างมากมายนะครับดีกว่าตำราอีกหลายๆเล่มนะครับซึ่งเป็นคำพูดที่ตรง ตรงนะฮะตรงแล้วก็คิดว่าน่าจะมองเห็นเส้นทาง ในการพัฒนาการร่วมกันเพื่อเดินเข้าสู่ คำว่าทันกับยุคการสมัยอยู่เสมอใช่ไหมครับ ครับ
ก็ มีอีกนิดนึงครับก็จะฝากพวกเราด้วยว่าถ้า ถ้าเรากันรวมกันได้นะครับมันก็จะสิ่งทั้งหลายมันก็จะไม่เกิดก็คือตอนนี้ผมมองว่าถ้าทาง อ องค์การบริหารส่วนจังหวัด อาจจะเป็นพี่เลี้ยงนะในอนาคตนะในอนาคตไม่ใช่วันนี้นะครับอาจจะเป็นในอนาคตผมว่าในภูมิปัญญาในจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยครับ สุดยอดแล้วทีนี้สิ่งสิ่งที่มันที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้เรา ยังไม่เข้าใจเขา เขายังไม่เข้าใจเรานะครับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่ผมมองอ่ะ ผมต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังคือผมสรุปคำพูดผมเลยว่า งานวิชาการใดๆก็ตาม ไม่ว่าอยู่ในระดับไหน ควรจะเป็นวิชาการที่เอาไปปฏิบัติได้ สิ่ง ข้อ สงสัยต่างๆมันก็จะไม่เกิดขึ้น แล้วกระบวนการการศึกษาไทย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามครูควรจะให้ อยากเป็นครูก็ต้องให้ครูไปสอนอยากเป็นหมอก็ต้องให้หมอไปสอน อยากเป็น หมอพื้นบ้านก็ต้องหมอพื้นบ้านไปสอน อยากเป็นจ้างซอจ้างซอก็ต้องเอาจ้างซอไปสอน ไม่ใช่เอาจ้างซอ
ครับ
คนจะซอเป็นร้องเพลงเป็นนี่ เอาคนอะไรไม่รู้ไปสอนเอานักวิชาการหาอะไรไปสอนมันจะร้องเพลงได้อย่างไงอันนี้คือแนวทางประเทศไทยเรามันเพี้ยนหมดครับ ครู อยากเป็นครูนี่ผมมองเห็นนะเอานักวิชาการครับ อะไรไม่รู้ครับไปสอนมันจะเป็นครูได้ไงผมถามนะแล้วเด็กทุกวันนี้ ไม่มีศรัทธาไม่มี เข้าความเคารพ ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยผมมองแม่งฟ้องครูอย่างเงี้ยบ้านผมนี่สมัยก่อนผมเรียนในก้นลายตลอดไม่เห็นฟ้องกันเลยนะครับอันนี้นี่คือหลักปัจจุบันหลักปัจจุบันมันกลายเป็นนะครับ มันกลายเป็นอย่างนี้ตลอดเลยแล้วแล้วถ้าเราถ้าเรา ถือว่าถือว่ามาที่เนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นปราชญ์ทุกท่าน
ครับ
เรื่องมีภูมิปัญญาทั้งหมดหรอ
ครับ
มีองค์ความรู้หมดแต่ว่าคุณจะคายมาเมื่อไหร่นั่นเองเนาะนะครับก็หาวิธีการต่างๆถ้าเราทำ ทำงานอะไรก็ตามนะผมอยากจะให้ทางทุกๆภาคส่วน ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าไม่ว่าสาธารณสุขจังหวัดเอ่ยไม่ว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัด สิ่งเหล่านี้ เข้ามาขมวด แล้วดำเนินการให้มันไปทางเดียวกันสิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมันไม่ใช่พวกผมได้ประโยชน์นะ พวกผมเนี่ย พวกผมพอแล้วไม่มีประโยชน์แล้วคือทุกวันนี้ผมก็เปิดศูนย์ที่ศูนย์การเรียนรู้ผมเนี่ยผม ให้ข้าวฟรีนะครับผมไม่เคยขอรัฐบาลเลยผมให้ที่อยู่น้ำผมต้องซื้อให้เขากินนะครับที่โน่นที่ศูนย์อาจารย์อาจารย์ก็ไปเห็นนะครับคือผมทำนอนฟรีกินฟรีรักษาฟรี
ครับ
นะครับยาบางตัวถ้ามันแพงขอบ้างแต่ว่าไม่ได้ขอเป็นหมื่นเป็นพันไม่มีนะครับอันนี้อันนี้มันเป็นมันเป็นที่เราถ้าเราจะทำกันจริงๆอ่ะ ก็เอาสามส่วนนะครับฝากฝากผู้จัดจัดด้วยก็ให้สามส่วนเนี่ยให้มันให้มันฟิตกัน
ครับ ทำลงตัวกัน
ให้มันลงตัวกัน
ครับอาจารย์ครับ
แล้วก็มาคุยกันเผื่อจะได้เข้าสู่แผนพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่เรานะครับอันนี้อันนี้มันเป็นเป็นประโยชน์นะมันไม่ใช่มันไม่มันไม่ว่า
ครับ เวลา
อ่าเนาะ
เวลาเวลาไล่คน
เวลาเวลาไล่พ้นแล้วครับผมผมคงผมคงฝากไว้ว่าถ้าจะทำกันจริงๆนัดกันแล้วก็คุยกันแล้วก็วางแผนกันอีกรอบหนึ่งขอบคุณครับ
ไล่คน ครับ เป็น ครับผมขอบคุณครับคุณหมอครับตรงเมื่อไหร่ครับ ผมอยากฟังสั้นๆจากแม่หมอจันยาครับว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จ ในมุมมองของครูแม่หมอจันยาครับเอาสั้นๆเวลากระชับนะครับเชิญครับ
ค่ะ สั้นๆเวลามันน้อยแต่เวลาจริงๆแล้วมันเยอะเนาะแต่เราใช้เวลากันเปลืองมาก นะคะเออ เส้นทางสู่ความสำเร็จอันนี้จะเรียกอะไรว่าความสำเร็จคะ อย่างหมอจันยา เป็นหมอพื้นบ้านใช่ไหมคะ อีกคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจเขาบอกว่าถ้าเธอมาจัดการเรื่องการรักษาการเรียนการสอนแบบหมอพื้นบ้าน เธอจะไม่ประสบความสำเร็จอันนั้นนักวิชาเอนักธุรกิจแต่หมอจันยาบอกว่า หมอจันยาเป็นหมอ รักษาคนหายถือว่าสำเร็จ แต่ถ้าเราจะไปทำธุรกิจให้เรารวยสู่สากลระดับโลกระดับอะไรไม่รู้น่ะ ไม่ได้หรอกค่ะเพราะเราไม่ได้เกิดมาจากนักธุรกิจเนาะเราก็ประสบความสำเร็จในทางเดินของเราในภูมิปัญญาของเราที่เราสืบทอดมาจากบรรพบุรุษอันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่จากหมอพื้นบ้านบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยนะมายืนอยู่ตรงนี้ปัจจุบันเนาะก็ อ่าไปถามไปพิมพ์เข้าใน Google ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะแต่ถามว่าเราจะลอยอยู่กลางอากาศเหรอไม่ใช่ค่ะคนเราต้องอยู่กับพื้น เป็นหมอพื้นบ้านต้องอยู่กับพื้นติดดินนะคะอยู่ยังไงกินยังไงนอนยังไงนะคะแต่ทีเนี้ย การว่ายกระดับสู่สากลใช่ไหมเราก็พัฒนาของเราขึ้นมาให้มันดูดี ทำไมคนคนที่คนรวยหรือว่าเศรษฐีไม่อยากกินยาสมุนไพรเขาก็กลัวหมอจัญญาถ้าไม่ใช่ยาตัวเองปรุงกับมือก็ไม่กินค่ะกลัวเหมือนกันโรคทั้งหลายเนาะเบาหวานความดันไขมันในเลือดหนึ่งโรคหัวใจโตหัวใจวายละตายนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้ เราก็ต้องมาดูของเรามาพัฒนาของเรามาควบคุมของเราไม่ต้องให้ใครมาควบคุมเราเราต้องควบคุมตัวเองนะคะ
ครับ
แล้วช่องทางที่เราจะเดินไปสู่ ใบหมอพื้นบ้านจะไปทางทิศไหน ไหนใครเป็นหมอพื้นบ้านมา ยกมือหน่อยค่ะอยากจะเห็นเผื่อจะได้นำช่องทางได้ถูกต้อง
ยกมือเลยครับ ครับผมมีหลายท่านเลยครับ
นะคะหมอพื้นบ้านมาจากเอ่อมาจากบรรพบุรุษเนาะสืบตระกูลมาอันนี้หนึ่งนะคะแล้วหมอพื้นบ้านที่
ครับพ่อครูพ่อครู
ไปร่ำเรียนไปขึ้นขันครูกับครูบาอาจารย์มาก็มีนะคะถ้าใครทำ ทำมาหากินทำมาสัมมาอาชีพเกี่ยวกับหมอพื้นบ้าน สิบปีขึ้นไป นะคะ มีช่องทางเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ไม่ได้โดนทอดทิ้งแล้วนะคะสมัยเราเนี่ยโหโดนทอดทิ้งโดนถีบโดนอะไรสารพัดนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีช่องทาง นะ ให้เก็บหลักฐานไว้ย้อนหลังห้าปีถ้าไม่ย้อนหลังห้าปีไม่ได้ถ้ามันมีคนมารับรองเรานะคะว่าเราเป็นหมอพื้นบ้านจริงๆทำจริงๆไปเอาใบที่สาธารณสุข
ครับเวลาเวลาไล่แล้วครับกระชับเลยกระชับเลยครับ
นะคะแล้วมากรอก เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้อันนี้หน่อยเนาะเดี๋ยวจะเดี๋ยวขมวดเป็นปมให้ละ
ครับ
มายื่นนะคะไปให้ อบตเซ็นรับรองก่อนว่าเราเป็นหมอพื้นบ้านจริงๆนะคะแล้ว เอามาส่งที่สาธารณสุขแล้วก็เขาก็จะตั้งกรรมการกรรมการนี่ไม่ได้จะตั้งนะคะตั้งมาแล้วแต่มันไม่มีใครให้สำรวจเพราะใบมันไม่มาให้เรานะคะ หมอพื้นบ้านที่จะออกไปสำรวจเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาให้จบที่จังหวัดเนาะ ที่ที่เชียงใหม่นี่ก็มีหมอจัญญาเป็นตัวแทนจากสภาแพทย์แผนไทยนะคะหมอประเดิมเป็นทรงคุณวุฒินะคะ
ครับ ครับ
อาจารย์สมบัติเป็นตัวแทนของสถาบันอาจารย์มรลบเป็นตัวแทนของเวชกรรมหมอจันสายเป็นของเภสัชนะคะนอกจากนั้นก็มีสาธารณสุขซึ่งเป็นเจ้าของโครงการหรือพี่เลี้ยงมาตั้งนานเนี่ยไม่ได้จับแล้วค่ะเลิกจับแล้วค่ะ
ครับ
มาช่วยกันเนาะถ้าเราเข้าตามช่องทางนี้ เราก็ จะได้เป็นหมอพื้นบ้านแบบสมบูรณ์นะคะแล้วก็จะเสนอไปด้วยว่า
ครับ
หมอพื้นบ้านไม่ต้องหมดอายุค่ะดีไหมคะ
ดีไหมครับ
ค่ะ
ครับผมดีมากเลยครับก็ขอบคุณทางแม่หมอจันยามอย่างยิ่งครับสรุปแล้วในวันนี้นะครับในการเสวในการเสวนาเพื่อหาเส้นทางก็คือต่อไปนะครับต่อไปในอนาคตหลังจากเราสร้างเครือข่ายเสร็จแล้วเราต้องมีการจัดเวทีย่อยเพื่อเสวนาบนพื้นฐานของเหตุและผลที่คุยกันในในเวทีวันนี้กับคณะพ่อครูแม่ครูนะครับเพื่อให้เราจัดเป็นระบบมาตรฐานและก็พัฒนาการเข้าสู่สากลต่อไปวันข้างหน้าครับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณพ่อครูแม่ครูเป็นอย่างมากครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวผมขอคืนเวทีให้กับทางพิธีกรนะครับผม ครับ
โอ้ลืมคนเข้า